แปลกๆฮะที่เกิดขึ้นมีการแต่งงานในอินโดนีเซียกับหม้อหุงข้าวคงเป็นเหตุการณ์ไวรัลอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเรื่องแปลกๆฮะซึ่งส่วนใหญ่ก็เกิดขึ้นในฝั่งของมุสลิม ไม่ว่าจะเป็นอินเดียขออภัยฮะไม่ว่าจะเป็นฝั่งของอินเดียไม่ว่าจะเป็นฝั่งของอินโดนีเซียก็จะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นทั่วโลกซึ่งเหตุการณ์แปลกๆเหล่านี้สะท้อนนะครับสังคมต่างๆที่แตกต่างกัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้มีทั้งเรื่องแปลกนะครับและเรื่องประเด็นที่พวกเราควรจะรู้ เริ่มต้นปรากฏการณ์นะฮะเรื่องของสภาคองเกรสนะครับผ่านร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราวนะครับสหรัฐเลี่ยง นะครับชัตดาวน์ก่อนเส้นตายไม่กี่ชั่วโมงนะครับในขณะที่สภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกาเห็นชอบผ่านร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราว นะครับ30 กันยายนที่ผ่านมาในความแสดงความเป็นหนึ่งเป็นเดียวของพรรคแบบที่ไม่เคยพบบ่อยนักหลีกเลี่ยงการชัตดาวน์หน่วยงานราชการขณะที่บรรดาแกนนำเดโมแครตพยายามก้าวข้ามศึกการต่อสู้ดุเดือดภายในพรรค เกี่ยวกับวาระนะครับ ภายในประเทศของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับในขณะที่ราคาน้ำมันตอนนี้ก็คงที่ นะครับทองพุ่ง34ดอลลาร์สหรัฐดาวโจนส์นะครับร่วง540 จุด กังวลความไม่แน่นอนทางการเมืองของสหรัฐอเมริกา ราคาน้ำมันยังคงที่นะครับมีรายงานจีนเตรียมขึ้นราคาน้ำมันและ อุปทานพลังงานอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเพียงพอต่อความต้องการส่วนวอลล์สตรีทปิดลบหนักนะครับหลังความกังวลต่อความไม่แน่นอนทางการเมืองในวอชิงตันปัจจัยนี้ดอลทองคำเนี่ย ฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งนะครับราคาน้ำมันสูงขึ้นนะครับหลังจากที่จีนและตะวันออกกลาง พยายามผลักราคาน้ำมันสูงขึ้นในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็พยายามที่จะเทน้ำมันมาขายให้มากขึ้นเพื่อให้ราคาน้ำมันนั้นต่ำลงนะฮะตอนนี้ก็เทกันไปเทกันมาคนละครึ่ง ราคาน้ำมันยังคงทรงตัวแต่การทรงตัวก็ยังคงสูงขึ้นอยู่ดี ในขณะที่เหตุการณ์ เกาหลีเหนือยิงทดสอบขีปนาวุธอีกคราวนี้เป็นขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานพัฒนาใหม่ล่าสุดนะครับ เกาหลีเหนือนะครับยิงทดสอบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานพัฒนาใหม่ล่าสุดในการทดลองเป็นอาวุธเป็นชุดๆช่วงเวลาไม่นานที่ผ่านมาตามรายงานของสื่อมวลชนแห่งรัฐนะครับหลังจากที่ช่วงสัปดาห์ก่อนเพิ่งอวดอ้าง ประสบความสำเร็จในการทดสอบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกมาหมาดๆในขณะที่ทาเคดะ นะครับเผยสารปนเปื้อนในวัคซีนโมเดอร์นา ที่ญี่ปุ่น นะครับเกิดความผิดพลาดนะฮะเกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์ นะครับบริษัททาเคดะนะครับฟาร์มา ซูติคอลนะครับ ผู้ผลิตเวชภัณฑ์รายใหญ่ของญี่ปุ่นได้มีการแถลงว่าพบสารเป็นโลหะปนเปื้อนในวัคซีนโควิด -19 ของโมเดอร์นาในญี่ปุ่น จนทำให้ มาสู่การเรียกคืนวัคซีนหลายล็อตนั้นมีสาเหตุมาจากความผิดพลาดของคนบริษัทโมเดอร์นาอิงค์และทาเคดะ ซึ่งทำหน้าที่นำเข้าและจัดจำหน่ายวัคซีนของโมเดอร์นาในญี่ปุ่นได้ออกแถลงในรายงานฉบับใหม่ที่พบว่าโรงงานผลิตวัคซีนในสเปนนะครับที่มีสิ่งตรวจพบสิ่งแปลกปลอมในขวดวัคซีนขวดหนึ่ง ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมทว่าวัคซีนล็อตเดียวกันถูกส่งมายังญี่ปุ่นแล้วนะครับก่อนหน้านี้เมื่อเดือนสิงหาคมนะครับญี่ปุ่นได้สั่งระงับ วัคซีนของโมเดอร์นาจำนวน3ล็อตรวมทั้งสิ้น 1.63 ล้านโดสนะครับ หลังจากได้รับแจ้งพบสารปนเปื้อนขณะที่โมเดอร์นา ก็ได้ทำการตรวจสอบร่วมกับทาเคดะบริษัทโรวีสเปนซึ่งเป็นเจ้าของโรงงานผลิตวัคซีนปนเปื้อนดังกล่าวรายงานล่าสุดชี้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ ซึ่งไม่ได้มีการตรวจสอบให้ดีว่าต้อง เว้นระยะห่าง1มิลลิเมตรระหว่างนะครับในเรื่องของเครื่องจักรที่มีการบรรจุนะฮะซึ่งทำให้การปิดผนึกฝาขวดวัคซีนเนี่ยเกิดปัญหาและเกิด สิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้น ผู้โดยสารของสายการบินสหรัฐอเมริกานะครับจู่ๆก็เดินลงประตูฉุกเฉินนะครับออกไปบนปีกเครื่องบิน เฉยเลย นะครับ ผู้โดยสารรายหนึ่งของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์นะครับเปิดประตูฉุกเฉินของเครื่องบินไม่นานหลังจากลงจอดที่ท่าอากาศยานแห่งชาติไมอามี่ แล้วออกไปยืนบนปีกหน้าตาเฉยสุดท้าย ถูกควบคุมตัวตามระเบียบ นะครับตำรวจไมอามี่เดนนะครับเปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดเวลา 19:30 น.หลังจากเที่ยวบินของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์ของกาลีประเทศโคลัมเบียได้ลงจอดยังสนามบิน ไมอามี่ข้อมูลของตำรวจระบุว่าผู้โดยสารรายดังกล่าวเป็นชายนะครับเปิดประตูฉุกเฉิน และลงไปจอด ไปลง บนปีกของเครื่องบินตอนที่เครื่องบินเคลื่อนอยู่บนประตูนะครับเทียบแล้ว ตำรวจไมอามี่บอกว่าตำรวจเจ้าที่สำนักงานศุลกากร และป้องกันพรมแดนสหรัฐอเมริกาเข้าทำการควบคุมผู้โดยสารเหล่านี้รายนี้นะครับส่วนผู้โดยสารอื่นๆก็สามารถลงจากเครื่องได้ตามปกติซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ แปลกๆที่เกิดขึ้น ในอีกเหตุการณ์หนึ่งองค์การอนามัยโลกตอนนี้ก็บอกว่าเศร้าใจนะครับแอฟริกาครึ่งทวีปฉีดวัคซีนโควิด -19 ไปแค่ 2% ของจำนวนประชากร มีแค่ 2% ของประชากรหรือน้อยกว่านั้นในประเทศต่างๆ ครั้งหนึ่งของทวีปแอฟริกาที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 ครบแล้วจากการเปิดเผยขององค์การอนามัยโลกนะครับถือว่าเป็นสัดส่วนแค่เศษเสี้ยวหากเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับซึ่งถือว่าน้อยค่อนข้างจะมากเลยทีเดียว นะครับในขณะที่สิงคโปร์แนะ ผู้สูงอายุกักตัวอยู่ที่บ้านเป็นเวลา1เดือนลดความเสี่ยงติดโควิด -19 สิงคโปร์ชักไม่เข้าท่าแล้ว การที่สิงคโปร์แนะนำให้ประชากรที่อายุ 60 ปีขึ้นไป รวมถึงผู้ใกล้ชิดผู้สูงอายุนะครับควรกักตัวอยู่ที่บ้านเป็นเวลา1เดือนจนกว่าการแพร่ระบาดโควิด -19 จะทรงตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากพวกเขายังไม่ได้มีการฉีดวัคซีน สำนักงานดูแลบูรณาการของสิงคโปร์นะครับได้มีการแถลงเรื่องอัตราการติดเชื้อโควิด -19 พุ่งสูงขึ้นทำให้ผู้สูงอายุล้มป่วยและอาการรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผู้ป่วยนะครับเป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาการแทรกซ้อนรุนแรงหากติดโควิด -19 จึงควรมีมาตรการป้องกันของพวกเขา IAIC ระบุเช่นนั้นสิงคโปร์มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 อยู่ 2,478 รายในรอบ 20 ชั่วโมงนะครับจนถึงเที่ยง วันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก 2 รายขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 96,521 รายนะครับและสิงคโปร์ก็ใช้หลักคิดที่ว่าจะต้องอยู่ร่วมกับ โควิด -19 ในขณะที่สะดุดตาสถาปัตยกรรมไฮเทคที่สุดนะครับณ อภิมหกรรมโลกดูไบ เอ็กซ์โปนะครับดูได้ถึงปี 2022 คนนับล้านไปพร้อมกันที่นครดูไบนะครับ UAE เมื่อสุดสัปดาห์นี้ เพื่อรับชมการแสดงแสงยานุภาพแห่งการพัฒนาประเทศสู่โลกอนาคตซึ่งจัดแสดงตามอาคารพาวิเลียมอันงดงามอลังการ นะครับจำนวนมหาศาลถึง 139 อาคารซึ่ง ทั้งของ UAE และ ชาติมหาอำนาจเป็นเจ้าภาพและอีก 192 ประเทศภายในงานมหกรรมโลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีนะครับคือดูไบเอ็กซ์โปปี 2020 หรือดูไบเอ็กซ์โปซึ่งเลื่อนออกมา 1 ปี จากกรณีโควิด -19 พอคลี่คลายก็จัดขึ้น AFP รายงานแบบนั้นในขณะที่ไม่ธรรมดานะครับน้องสาวของคิมจองอึน นะครับขึ้นแท่นเป็น ผู้ปกครองสูงสุดของเกาหลีเหนือ คิมจองโยจองนะฮะน้องสาวผู้นำของเกาหลีเหนือได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกคณะกรรมการกิจการนะครับแห่งรัฐ ซึ่งคณะทำงานมีอำนาจสูงสุดในรัฐบาลโสมแดง สำนักข่าว KCNA รายงานว่าที่ประชุมสมัชชาประชาชนสูงสุดของเกาหลีเหนือได้มีมติแต่งตั้งคณะกรรมการใหม่รวม 8 คน ซึ่งในนั้นคือน้องสาวผู้ทรงอิทธิพลของคิมจองอึนทั้งนี้สมาชิกคณะกรรมการ เดิมอย่างน้อย 9 คนถูกปลดรวมไปถึงพรรค พองจูนะครับหนึ่งในประธานกรรมการและนางโซฮอนฮุยนะครับซึ่งเป็นทูตและสตรีเพียงไม่กี่คนที่ดำรงตำแหน่งระดับสูงในรัฐบาลของเกาหลีเหนือทั้งยังเคยมีบทบาทสำคัญในการเจรจากับฝั่งของ สหรัฐอเมริกานะครับก็ถูกปลดไปด้วย นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจเป็นเรื่องบ้าๆบอๆนะปรากฏว่าหนุ่มอินโดนีเซียประกาศแต่งงานกับ หม้อหุงข้าว นะครับ4 วันหย่าขาดเพราะทำอาหารอย่างอื่นไม่เป็นนะฮะหนุ่มอินโดนีเซียนะฮะซึ่งตกเป็นข่าวดังแต่งงานกับหม้อหุงข้าวเมื่อช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา กลับมาเป็นข่าวพาดหัวอีกครั้งล่าสุดเขาตัดสินใจหย่าขาดกับภรรยาหลายชีวิตของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยอ้างเหตุผลเพราะเจ้าสาวนะครับหม้อหุงข้าวทำอาหารอย่างอื่นไม่เป็น นะครับชาวอินโดนีเซียกลายเป็นที่โด่งดังบนสื่อสังคมออนไลน์หลังปรากฏภาพถ่ายบน Facebook นะครับเมื่อ 20 กันยายนมีรูปเขาแต่งชุดเจ้าบ่าวสีขาวกำลังบรรจงจูบเจ้าสาวที่สวมผ้าคลุมบางๆแต่ที่ต่างออกไปนะครับปกติก็คือเธอคือหม้อหุงข้าวนะครับภาพถ่ายชุดดังกล่าวเป็นภาพระหว่างที่เขากำลังประกอบพิธีสมรสกับหม้อหุงข้าว จดทะเบียนสมรสภาพแห่งความสุขราวกับทั้งคู่ถูกสร้างมาเพื่อกันและกันอย่างไรก็ตามฮะเคราะห์ร้ายชีวิตรักอันสมบูรณ์ของเขานะครับทั้งคู่ ในช่วงเวลาแค่ 4 วันนะฮะต่อมาวันที่ 24 กันยายนนะเขาเขียนบน Facebook ของเจ้าบ่าว ว่าเขาหย่าขาดกับภรรยาแล้วโดยสาเหตุของการหย่าขาดครั้งนี้ก็คือเธอถนัดแค่หุงข้าวแต่ทำอาหารอย่างอื่นไม่เป็น ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับที่น่าสนใจสิ่งที่เรากำลังเห็นตอนนี้และได้ข้อสรุปเรื่องวัคซีนโควิด -19 นะครับของโมเดอร์นาที่ไปปนเปื้อน ในญี่ปุ่นนะครับสุดท้ายก็มาจากขั้นตอนการผลิต นะครับที่ผิดพลาดก็เลยมีเศษเหล็กเข้าไปปนเปื้อนในวัคซีนดังกล่าวซึ่ง 1.63 ล้านโดส ต้องถูกส่งคืน นะครับอีกประเด็นที่น่าสนใจเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกายังคงน่าเป็นห่วงฮะแต่ก็มีการผ่านงบประมาณของสหรัฐอเมริกาได้อย่างเฉียดฉิวก่อนที่ต้องมีการ พักการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ซึ่งเคยมาแล้วเกิดขึ้นมาแล้วฮะในยุคประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เรื่องของงบประมาณไม่ผ่าน นะครับก่อนจะถูกเส้นตายสุดท้ายข้าราชการก็ไม่สามารถจะมีเงินเดือนจ่ายได้และไม่สามารถทำงานได้ ส่วนเกาหลีเหนือก็มีการอวดโฉมเรื่องขีปนาวุธเรื่องของน้องสาวคิมจองอึนที่เข้ามามีแสงยานุภาพมากขึ้นในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็พยายามที่จะเชื่อมโยง นะครับกับความสัมพันธ์ระหว่างออสเตรเลียนะครับฝรั่งเศสที่เกิดความขัดแย้งกันเกิดขึ้นหลังจากที่ออสเตรเลียปฏิเสธ ที่จะซื้อเรือดำน้ำนะครับของทางฝรั่งเศสจนเป็นที่มาของการบอยคอตถอนทูตนะครับออกจากทั้งสหรัฐอเมริกาอังกฤษและออสเตรเลีย ในเชิงงานสังเคราะห์เราคงเห็นราคาน้ำมันนะครับที่ดีดขึ้นดีดลงดีดลงและดีดขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ราคาน้ำมันจะทรงตัวอยู่ในเวลานี้โดยภาพรวมนะครับเรื่องของราคาน้ำมันยังคงเป็นการต่อสู้เรื่องสงครามพลังงาน นะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลางนะครับโดยเฉพาะอัฟกานิสถานและก็ซีเรียนะครับส่งผลทำให้กลุ่มโอเปกได้มีการรวมกันขึ้นราคาน้ำมันรวมทั้งโอเปกพลัสที่มีรัสเซียร่วมอยู่ด้วยขึ้นราคาน้ำมันสหรัฐอเมริกานะครับก็เพิ่มกำลังการผลิตเพื่อให้ราคาน้ำมันนั้นต่ำลงแต่จีนตบท้ายด้วยการเท นะครับลดกำลังการผลิตขึ้นราคาน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นอังกฤษก็ยังคงมีปัญหาแต่เริ่มคลี่คลายหลังจากที่รถน้ำมันไม่เพียงพอในการที่จะนำไปส่งตามปั๊มต่างๆอังกฤษหลังจาก Brexit นะครับแล้วก็หลังจากพ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลางร่วมกับกลุ่มนาโต้ก็กำลังเจอบทเรียนที่แสบเผ็ดที่ซาอุดิอาระเบียรัสเซียและจีนกำลังเล่นงานอีกเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นมีการแต่งงานในอินโดนีเซียกับหม้อหุงข้าวคงเป็นเหตุการณ์ไวรัลอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเรื่องแปลกๆซึ่งส่วนใหญ่ก็เกิดขึ้นในฝั่งของมุสลิม ไม่ว่าจะเป็นอินเดียขออภัยฮะไม่ว่าจะเป็นฝั่งของอินเดียไม่ว่าจะเป็นฝั่งของอินโดนีเซียก็จะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นทั่วโลกซึ่งเหตุการณ์แปลกๆเหล่านี้สะท้อนนะครับสังคมต่างๆที่แตกต่างกัน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นับจากนี้โลกทั้งโลกจะต้องรู้คนทั้งโลกจะได้ดูการกอบกู้สันติสุข โดยบทเพลงที่ขับขานโดยล้านลูกปลุกแผ่นดินนี้ให้ลุกออกจากทุกข์และเกลียดชัง แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนร้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนร้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน ครับ